สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ อันนี้จะเป็นดาบนะคะสีดำๆแดงๆไล่สีเลยค่ะ เท่มากๆนะคะแจกฟรีทั้งหมด 4,000 ชิ้นด้วยกันนะ map นะคะที่แจกของฟรีจะเป็นแบบนี้เลย Chase Hero Simulator ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ในการรับของฟรีนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาใน map แล้วเนี่ยด้านขวามือนะคะจะมีปุ่มฟรี GC นั่นเองค่ะ ก็จะมาเจอนะคะของฟรีค่ะ แล้วก็จะมีของฟรีอื่นๆด้วยนะ ในการรับดาบฟรีนะคะ เราเนี่ยจะต้องสะสมเหรียญค่ะ เป็นเหรียญ UGC อันนี้เนี่ยสีส้มๆนะคะ ให้ครบหมด 500 เหรียญค่ะ โดย 1 วันนะคะ เราสามารถเก็บสะสมเหรียญเนี่ยได้สูงสุดวันละ 125 เหรียญค่ะ โดย 100 เหรียญแรกนะคะ สามารถเก็บได้เนี่ยจากกล่องด้านล่างนี้เลยเรานะคะ สามารถมาสุ่มนะคะที่กล่องตรงนี้ค่ะ โดยสามารถเก็บสะสมเหรียญนะคะ ได้สูงสุดจากการสุ่มกล่องนี้เนี่ยวันละ 100 เหรียญนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะอีก 25 เหรียญเนี่ยสามารถสะสมได้จากการเปิดกล่องค่ะ เป็นของขวัญรายวันนะคะ สามารถมากดเคลมแบบนี้ได้เลย แล้วก็รอเวลานะคะ เราเนี่ยก็จะได้รับเป็นเหรียญ UGC ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีบอกหมดเลย ซึ่งนอกจากนี้นะคะ หากว่าใครเนี่ยเป็นสมาชิกพรีเมียมนะคะ หรือว่าเป็นสมาชิก VIP Game Pass เนี่ย ตรงนี้นะคะ จากที่เราเนี่ยจะได้วันละ 25 เหรียญนะคะ เราเนี่ยจะได้รับนะคะ เพิ่มเป็นวันละ 50 เหรียญกันเลย ก็จะได้รับเป็นวันละ 150 เหรียญนั่นเองค่ะ ก็เก็บสะสมให้ได้นะคะ ทุกคนก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนะคะ ก็จะสามารถสะสมเหรียญเนี่ยได้ครบนะคะ แล้วก็รับของฟรีกันไปได้แล้วนะ ก็ยังไงนะคะ ทุกคนคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายค่ะ